สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องน้องเยี่ยมคือเก่าป้าลุง มื้อนี้ลงห้วยอีกแล้วป้าลุงเอ้ย ไปย่าง ย่าง ย่าง
ไปไส
มาหาเลาะก่นจิหล่ออยู่ห้วย สิแกงหน่อไม้ว่าซั่น เอาก่นจิหล่อ
ห้วยนะ
แซ่บหน่อยเด้
อ้าว เพิ่นก็อันนั้นอีก
หืม
สบายดีป้าลุง พาน้องเยี่ยมลงไปแสบใหม่ค่ะป้าลุงเอ้ย
ไป ไปเอา ไปเอาจิหล่อ
หาหน่อไม้ หาควายมันแสบเอ้ย
หาควายกับหมาตายอยู่
น้ำขาดน้ำแต่เก่งนี่เลย
น้ำแตกแกงมื้อก่อนนะป้าลุงเอ้ย
อ้าว ตื่นแทน โอ้ ตัวจิโล
มันอ่อนๆ นะวะ จิหล่อในหัวมันอยากอ่อนๆ
เอาเลยไหม นี่บ่เอาดอก
เอามาเบิ่งดู
นี่
ตัวหน่อย
นี่
ใช่
ไป
ไป เอ้ย เอาควายมา
หาควายใหม่ หาควายใหม่ หาควายใหม่อยากกิน หาควายใหม่
ทำหัวก็บ่ไกลหลายหนึ่ง
หาควายใหญ่โลดแหละ
เฮ็ดก็บ่ออกเอ้ย
สองสามมื้อเจ้าก็เฮ็ดออก เจ้าฝนบ่ตก
ก็ตีแม่เฮา
ไผตีแม่
ก็ตีแม่เฮา
บ่นะ
ก็ตี
บ่
ก็ตีแม่เฮา
เขาเจ้ามาก่อนก่อนเลยนี่ ลงห้วย
เลิกอยู่น้ำนี่บ่ เลิกอยู่น้ำนี่
บ่เลิก อันนี้น้ำฮ่อง มันบ่แม่นน้ำห้วย พู้นน้ำห้วยเด้อพู้น โอ้ ห้วยเด้อพู้น
น้ำฮ่อง
อันนี้น้ำฮ่องเนี่ยแม่ ควายนี่แม่ นี่เด้นี่ นี่เด้นี่ก็เลย ต้น
โอ้ ไม่ กินบ่อันนี้ สิบ่ส่งแล้วแหละ
ขามติ
มันคือหลายแท้
นั่งลงแซ่บ
แต่หากไม้
หากไม้ก็บ่คนมัน ได้อยู่
อยู่พี้ อยู่พี้ น้ำห้องจักไหนบ่ น้ำห้องกันนะ มีปลาอยู่น้ำห้องบ่
บ่ บ่มี
บ่มีบ่ บ่มีปลาจ้ะ น้ำจะจับเอามีปลา น้ำไปจับเอา
ได้แล้วป้าลุงเอ้ย เลิกเนาะ จิหล่อห้วยน่ะ มันดินทรายเด้ แล้วมันเลิก
ต้องลงเป็นด้วยนะ หรือว่าเป็นบ่ ลงไม่หนา ลงไม่หนา น้ำห้วยตัวนี้แหละ น้ำห้วยตัวนี้
น้ำห้วย
น้ำห้วย
น้ำห้วย นี่ ทางนี้ก็น้ำห้วย
น้ำห้วย ก็ลงน้ำนะแม่ น้ำห้วยเลยบ่ น้ำห้วย ห้วยมึง
เด้นี่ควายนี่ยาย เป็นแปนนี่ จะว่าอีหยังก็เดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เจ้าคือด่าเป็นแท้ อันน่ะ อันทางในนะก็แม่
แซ่บ แค่ไผ
แพงแม่บ่
บ่เชื่อดอก คือด่า
แพงแม่บ่
คือด่าข่อยซะ
ข่อยแพงเจ้า
เอาอยู่
ข่อยแพงเจ้าเด้
เจ้ายังมาเลาะข่อย
ต้องเลาะเขาเลยแหละ จะเลาะเฮา
อู้ มันเก็บเห็ดนี่
น่ะ นี่ควายนี่ แม่นบ่ ควายจิหล่อ
หัวคือเลิกแท้วะ มีลงมาได้ยันหวย
ได้ดอก แต่
แม่นบ่ ควายจิหล่อนี่
แม่นเด้อ แม่นได้เลย
นี่เด้อซะ ขึ้นมาทางเทิงอันนี้ เอ้า ฝนตกแล้วป้าลุงเอ้ย หยิบหยิบหยิบเลย ทางนี้ก็สิเป็นป่าเห็ดนั่นแหละ โอนหาเห็ด ทางลมก็สิเป็นหวย น้ำได้หลาย มาต่ออยู่ทงหน้าได้อปะลุงวันนี้หลังจากออกจากขวย เผื่อมาฟังนี่ก็สิเป็นทงหน้าเนาะ เขาเจ้าดำนาแล้วก็ เดี๋ยวไปทางไหนก็เคี้ยวหุงอันนี้แหละปะลุงเอ้ย แล้วก็สิพากันมาเก็บผักแวน ผักแวนก็งามงาม อยู่ในไหนา เด็ดตั้งแต่ยอดมันเลย หาดอกเก็บอันนั้นนะรถปะลุง อิหยังอันนี้
ยังแหละเฮา เล็บใหญ่เฮา มาลง
ผักแวนก็เต็มไหนา ตัวขี้หลายตัวงามมาละปะลุงเอ้ย ไม่งามก็งาม อันนี้ข้าวหน้าป้าเพิ่น เพิ่นหากระดำแล้ว หากระขึ้น งานน้องแก้มกระดำแล้วแหละปะลุงเอ้ย หากระแล้วเมื่อวานนี่ ฮะ งามบ่ไฮ่นี่ อย่าลงได้แสบเอ้ย มันจะงามอยู่ได้ไฮ่นี่ พุ่นนะ
เขาโดดยังบ่ลงนะ โดดน้ำลง
ที่สาวมาให้เบิ่ง
เขาขายเด้อ
เห็นเขาเจ้าขายอยู่ตลาด
กำละ 10 บาท ยังอย่าไปซื้อกินเด้อ
ซื้อกินเห็นยัง อยู่นาบ่อึดเด้ บ่ซื้อแหละ ใครแม่นจะไปอยู่กรุงเทพฯ จะซื้อกินแล้ว
ซื้อแหละอยู่กรุงเทพฯ
นี่นะปะลุง
แกงมายังได้กับตลาด หาผักแว่นนะเจ้า
มาละ
เจ้าก็อย่าไปผ่าติล่ะ
อยากสบายดีปะลุง
ฮะ
โอ้ มันเป็นนม
อย่าผ่า อย่าผ่า อย่าผ่า
มันเหยียบมือให้ไง
เว้าดื้อได้จ้ะ ดิ ไปขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย ขึ้นมา ขึ้นมา
มาแล้ว
โอ้ แม่ดึงหดกกเข่าขึ้นมา เขา หัน
ขึ้นขั้นแสบ
เจ้านี่ สิพาไปเลยจะเอาแล้วนี่
โอ้ย ผักแว่นขวดมันสิบ่งาม โอ้ย งัว งัวน้องแสบฮ้อง
งัวฮ้องอุกอุก บีบบ่ไปหยะจักเถื่อมันว่ะ ไปแม่ขึ้นไปย้ายงัวนะ หาไปเหยียบเขา เขาหมุนไปเลยฮะ ไปขึ้นนะ โอ้ย แสบ
ยืนซื่อๆ ยืนซื่อๆ ยืนนั่นแหละ
เอ้ย ผักแว่นเพิ่น
ผักแว่นเพิ่นเจอขี้ลาย
ผักแว่นเจ้างามบ่ ผักแว่นเจ้า
ผักแว่นข่อยงามเด้อ กินก็แซ่บ ผักแว่นข่อย
บ่แซ่บผักแว่นนั่นน่ะ
บ่งามบ่ฮะ
แซ่บผักแว่นนั่นน่ะ
แซ่บบ่ลูก โอ้ย พังพิษก็ดี ตัวคือจะบ่แซ่บผักแว่นหั่นน่ะ
มันฉลาดเลยบอกสิ
ทางนี้อะก็เขาเจ้าก็ดำนาแล้วอะไร เขาเจ้าก็บ่ค่อยเห็นเขาเจ้าดำนา เพราะว่าเขาเกือบแล้วทุกคน แต่ว่าทางเทิงนะเขาเจ้ายังดำอยู่นานะ ปะลุงเอ้ย แต่ส่วนมากเขาเจ้าก็ดำแล้วเบิดแล้ว ฮอดนี่ก็สิได้ลาละปะลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเยี่ยมแหน่เด้อปะลุง พ้อกันคลิปหน้าปะลุง สบายดี